ถึงนอนมากกอดมักบานนู้ดคนมันมักลินนี่นะคนมักลินนี่นะสบายดีเด้อป้าลุางเอ้ยนอนเอฟซีทุกทุกทานยินดีนอนตอนรับขอชูส่งประจอยเด้นอเนาะเอฟซีทุกทุกทานเอ้ยนี่ตันนับเมืองมาซนาเด้อใช้มือลรอ บ้งหามือเอาออกบ่ออกบ่หนิสาวแล้วจ้าสาวแล้วจ้าหืมสาวแล้ววิวิุยอืมขึ้นา prayed, มานอนบอนพ <t ains> <t ains ่อบ่บ่ขึ้นมานอนบอนพ่อบอนี้ยเนอะอืมอือื้อหือ อี่ <c oughs> อยากเดินวน,นเพอเลยดีได้เอวาดนะเอว่า,าดไหนะเอว่า,าดน้อ,นองว่าสซะนะก็ห็ดใส่นหนั่ง <c oughs>

เตกะป่าบอฮเตกระาป่าป่านี่ยปลาเด้ใชปปานะใชป่าป่าปาปได้มปาปได้มมิตเเมจอยมิตเเมตอยนี่มิตเเมวัฒนะมิตรเมวัฒนะ มีเตเมีน้องวาดมีเตเมีน้องวาดคนเดีวขืนคืนเอาว่าขืนคืนืนืนเองวาดเ้ยน้องนะ้องกนนะ่องวาดจะนะแปลว่าหน้าตู้มานิแปลว่าไปอีกว่ามันนิมาล่ไปบ่ ไปบ่เห็นตู่นะะต no imo m imo m ู่เห็นอะไรไหนเกือเป็ดเกือไก่บ่มาดูยิ่งหล่าดีใจว่าอะไรไปนานยิ่งหล่าได้ดินน้ำตู้บ่ดูบ่ดีใจได้ไปนานอยู่ในเฮือนนะบ่มีมูมีตะเมแล้วก็แลนแจ็คหันแจ็คนี้ยังลูกติดมือน่ะ สบายดีบ่กนะสบายดีนอนสบายดีบ่นี่ฮะใจใจเม่เมึองไะเอาออกบ่นี่เอาออกบ่เอาบ่เอาบ่เศร้าแล้วเน,ะนาะฮะมาเอายุมาออ,ออกเหนน<จ>็นเนอสิดบ่มาเลยไหมใจเออใจอืเอาออกเห็นเนอออกเห็นเน,น,น หน่อยนี่เบิเอออ้งน,นี่จะอ,ออกไห้น้องออกเห็นเน่ออกเห็นเน่เศร้าแล้วเขาออกเห็นเน่ั่นมันเศร้าแล้วนะเศร้าแล้วมือเป็นเพลหน่อยหนึ่งก็อยากให้ติดอันนี้ให้ เป็นเพลหน่อยนึงก็ตี๋ว้ายตี๋แ้ลูกบอลบอลมันเป็นยังลูกนะฮะฮะตุยดินน้ำเน่เอ้าเอ้าดูก่ะกินบ่าหนำนะกินน้ำบ่ะมาเมย์เสียเอาหนำมากินเถอะตื่นนอนมากก็กินน้ำกินน้ำนี่ตื่นมากก็กินน้ำนี่พันยังว่วแปลงก็กินน้ำ ผมงามเด้นี่ผมงามเด้นี่อย่ากบอกคุงามเกินเกินนี้คืนนี้ว่าว่าผมงามนี่คืนนี้อะเต้นให้เมืองไหนเต้นให้เมืองไหนดึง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 โอ,โอ้เอ๊ะ๋น่ะเห็ดอะไรนอนหมอนพ่อคักแท้ลูกนะนั่งหมอนพ่อบุญคักแท้ 对，嘿嘿嘿。 บัฒนาไม่บัฒนามากสีบีพมให้นอ j e บ้าทออขอบใจก่อนขอบใจก่อนใจอไปใจอ้ไใจก่อนาะใจขอบใจก่อนไหมเอา,อาพี่สีบีพมบ่ใจก่อนมาเลยไหมใจ เมาเธอแม่ชาวหญิงแม่นี่นะตื่นมากระหัวผู้ดึงตึงชาวหญิงนี่มียังดวงนะขอบปุกคฮะมีผมมีผมมีผมไผ มีพรมอาอาไปชมไอท้ทิศแล้วมา,นาห,น,มาน,าาหนิไน <c oughs> อ้ทิศไปโรงเรียนแล้วมาหนิไอ้ทิศไปโรงเรียนไปโรงเรียนแล้วไปบ้านกู่เฮือนกันมาช่วยไเกัาไปบ่จ้ะไปวัโรงเรียนไปบ่ อ,อีหลานจะไปเดียนหนังสือบอไปวัดมือได้คำันไหนไม่จ่อยไปรับอีหลานะอีหลานจะไป,ปบอมาลลหืึไปวัดสไป,ปบอไปวัดสไป,ปบอเฮียนะไปน้ำไอติดบอฮึ านอนกอดเพยบอกตุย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 อาบน้ำกัอาบน้ำบางบ้านนี่นอนกันอนน้ำมาดิไม่เงยเงยนู้นนี่แค่คอบมคันมากนี่อาบน้ำกัอาบน้ำมาดินอนกัยังอาบนอนน้ำอีกอันนี้นะบางบ้าน ทิดอี๋ได้อยากเตะกับทิดบอให้ทิดเพิ่นบดินน้ำดอกอีกหน่อยนี่เพิ่นบดินน้ำดอกอีกหน่อยนี่เป็นดินน้ำพุ่ใหญ่มันจะเลยเตะบานตุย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 นี่เฮ้ยไปเตะกับตู่เด้ออยู่หน้าเด้อเตะกับผอตู่เด้อตุยกับผอตู่เด้อผัตู่เราเห็นยังนะเห็นยัง nó hiện nhang bóc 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 nữa, nó phân mai bóc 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 bả, hả? này nhang, mèo khảo bảo hay mình sát đi lộ. Nói lộ. Nói lộ. Nói lộ. ลองเพลงกระพังนี่ลองเพลงกระพังนี่บุษบาตากรมลองเพลงกัะพังเลยใบผมยาวเห็นมวยุงเหรเห็นมวยุงเหรในยุงไหนอ่ะเสียงยังจิบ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 นุกปุ๊กวาสนาตื่นแม่ตื่นแม่ฮะอนุกนุกอยู่ฮือนอาบ่ Bong, wow, hết mưa lên. Bong, hết anh yêu thương. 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 tiêu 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 thương. Hết anh จะไปชงไอทิดแล้วไอทิดเจ้าไข่แล้วบไอทิดเข้าไข่แล้วบไอทิดอาบันอืมอาโนะอาโนะมีสตีิยังไงกูว่เห็นบินโน่นเน้นโน่นเน้นอยู่ จบไม่ช้อนออกมา่บหินจะดีเมกเป็นดีเมกเป็นเอ๊ะบาทเอ้ยปิดในขีพน่ะปิดในขีพนะ่ะปิดเนอะกว่าใส่มันไหมใส่้ว เอายังไงเออเด็ดเดเต้ปักแมยได้หะใช่สิ่งอยู่ใช่สิ่งสิ่งอยู่ใช่สิ่งมาได้เหมือนอยู่วัดแจ๊กเหมือนสิ่งมาบ้างมัืงจุกมันบ่อนยนะไปจุกมัน bưởi chú mè nè chú mè nè ờ à, chú mè nè à, chú mè nè à, chú mè nè ai à, nay vơi nay tiêu nè mình chơi nhanh tiêu nè hả như à Tệ là bỏ tê lau hệt nhắn lau hệt nhắn hệt là phải gì hiền vào nè nè bố bảo lơ mà nè đơ đơ đục đơ ý lạ dì hiền bảo đứt thừa lơ hệt mày bảo, bảo mày bảo mày hiện ai đấy tiêu hiện hệt nhắn hiện mìm hửm hửm cho

อ๋อไม่ได้เฮยเกินบวกระกินข่าวบวกลูอีหลากินกับยังม้งนี่อีห่ายอยากกินข่าวกับยังลูข่าวกับไข่แล้วกับข่าวต้มข่าวพัดอีหลายจกินยังลูกออีหลายกินยัง

ม้าวตื่นมาเมื่อใดก็บ่เห็นพ่อนี่ว่าพ่อเมื่อไหร่เราบอมาว่าบ่เห็นเมื่อไหร่ตื่นมามมเห็นพอ่อนอนอยู่นี่ยว้าติงพอ่อเอ็นนั่งพ่อแอะเอะเอะขี่เตกแล้วมาล้กดีใจเลยเมื่อไหร่พ่อเรามานี่มวนบ่อพ่อบุญพาไปดินนะลูก พอวนพาไปคีซิ่งบอติดเหนยังหนุ่นะติดมงฮะติดเห็นยังมันเป็นยังหน่ะนะนบอสบุอยากมึงมันม่ไเ้มีเพยติเห็นยังนาติถยังลาทุจ้าเลย คนงามต้องทูจยาเลยนี่นะทูจยางามอะไรลูกไววาสนาวาสนาเอ้ยสบายดีงามอะไรเหรอสบายดีอู้คนเก่งของแม่ได้นี่นะคือบทสบายดีนี่นะจุยเบิงอนเฮ็ดโทรศัพท์แม่ อูย่านมอพลมตกลงมาใส่นะไม่มใช่พาเด้พากับคุ้มอยู่ใส่หรอใสอ่พาได้ซะหลหาตี้บอ,อ,อันนี้หลาย,ยัางใช่นหมหลาวันนาว่ะนี่เ่ร เอาเอาลูกปลาไหลวันนี้เอาติดพุง่งวะเนี้เอาน่ะเอาผานุ่มมาเนี้ยลูกผานั่นตัวน่ะผาแมมตัวน่ะออมาแม่สิปิดไวเนี่ปิดกวดแมมเี๋ไว้เอามาในผาผาแมมนะเอามาผาแมมน่ะน้ำก้นหล,ลานะเม่สิปิดกวดแมมเี๋ไว้นี่นี่นนนเนอามาลูกมนนกลลาน้ำก้นหลานีเอามาผาแมมนะ เห็นบอกแกหางแขะไงลูกน้ำหางแขะไงเอามาพามันนะพามแนนม่มาเอาแม่บอกให้เอาพาแม่มาให้แม่น,นะพามแม่มนานเอามาผ <ปะ S 1> ุนไงลูกปา<ะ>เดียว <ปะ S 1> พาเฮ็ดขาดเข็ดทองแตะกีไลาย

จุบบ่หน่ามาจุบแม่เน๊จุบแม่เน๊จุบแม่เน๊จุบแม่หนะกว่าบ่แพงแม่บ่ชาบ่บ่แพงบ่แม่จอยนี่น่าคือไปจุบกระตุนพุ่นนัน่นหนาจุบแม่จุบแม่เน๊ผพาไปบุญเน้อวะไหมผาไปบุญแล้วไปบ่บุญน่า ไปบ่มาสนาฮานหยัดเซียมไม่ลกหยัดเขาแม,ม่ไหมเฮ้ยเห็ดยังอันนี้มัน,น,นจิกัดเดีจิกัดทองคนนี้ เอวานนะเอ้ยอวานนาเอเอไม <este>. <meals. S 1> ่แมวหรือมะไม่แมมะไม่แมวไว้ไว้กวดแม่นั้นนะนะตบหลังแขนมนอนบ่มาเลมาตบลังแขนอนบ่แป๊ะเป๊ะ ออตบมือบอสหากว่าล์กกำลังสนุกก็ตบมือกันแปะแปะบอสเออตบมือบอสอะไรนั้นอืมทูจ่าเห็นอะไรทูจ่านะเห็นอะไรสาธุเออชาธุขอบใจนะเห็นอะไรขอบใจนะขอบใจเลยสิขอบใจ เห็ดการงามยกขับใจนะขับใจคนมวยม,มูป้าลุงเอ้ได้ลิ่นน้ำกระตุนอยู่ห้องมองนอนกระินน้ำกระตุนตัวนั่นตัวนี้นนแล้วก็ซ้ำอยู่ข้างนอกก็แล่นไปแล่นมานอกจากไปนาแล้วว่าปลิน้ำมูแม่พาผลิตน้ำมูไปบ่ไปปะไป,ป่าแม่พาปลิตเนี่ไปบ่ไปะ ไปว่าประดินน้ำเอ้ยน,นี่วะไปว่าไปว่าไม่พาไปเอ้ยนี่นี่ไปว่าเริ่มนะกลมไม่อีกแล้วป้าลุงเลยเนาะกินนมเก่งไก่ไก่ว่าลุกนกนะไก่ไก่ยิ่ละหายังนนี่นะ ขีเห็ียบ่นนอนหกแท่นี่นะฮัเสียงรถพายปิ๊กนะปเฮ้ยเอยเอผ้อออาไปใช้อันี่เอเอผ้าขี่รถแม่จจอยไปแล้วเออไปแล้วขี่ไปแล้วปิก๊กวะ่ะ hồng vô hồng vô pa bay đây ba, ba đây pa bay bùn đây đây bay đấy bộ bay bộ bay on hồng đấy bay bay lúc bay mình nhé pa bay bạ hao này nè bộ bay bộ tít và Nhiêm ra hả? Nhiêm chưa? Nhiêm Cứ hiện nào vụ thế hai phải này Hai phải Cứ hiện nào vụ thế Nhiêm mẹ mẹ bằng này Nhiêm mẹ bằng này Cơn mà vi bù Ba lưng ơi <laughs> Đìm gấp bếp gấp cây Tối anh Tôi ăn Nook, đâu, mày men kai đâu. đơ, nook, mày kai men kai kata men kata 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 hai em kata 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 đi kata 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 อาบน้่งไปใช้คุมเลยคุมเลยจ้ะบบายบ่อยากอยู่น้ำเมยจ้ยบ่ลูกบ่บ่อยากอยู่น้ำผ้าบ่บ่ฮะบ่อยากอยู่น้ำตาสาวเดี๋ยวนี้อยากอยู่แต่น้ำเมยใหญ่เลยก็เปลี่ยนไปขี้พุ่นนะคะลูกขี้พุ่นล่นใช่ตานะคะ ไปไปแม่พาไปกินข้าวไปลุกอึบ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 อนั่งลุกเลยแหมนะหนึ่งสองสามลุกขึ้นกินยังเพี้ยนะกินยังอืออออออื้อออบอุ้ยนักกลดแท้นักกลดหน่อยแท้อุ๊อ้า เมื่อหาก,กินย่งปากนะยายไปจากพี่น้องเลยเนาะ้อยก็จกคลิปเพียงั่นี้กนเนาะเบิงดินของยายอยู่ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อปลาลุงเงยขามารับสมเนาะโดยที่ปกฏขขามโฆษณาของปลาจอยตลอดมาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวขามัสบายดี